ไม่ว่าคนเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ใช้ชีวิตอยู่ใต้ฟ้าคุณโยม
เป็นสิเนาะ
จะร่ำรวยแค่ไหน ขนทองใส่โลงก็เอาไปไม่ได้ เพื่อนจะมากแค่ไหน ป่วยไข้ก็เห็นหน้าไม่กี่คน อำนาจยศศักดิ์สูงแค่ไหน พอหมดวัยก็ต้องวางลง หมวกสวยแค่ไหน ก็ใส่ไม่ได้ตลอดกาล เสื้อผ้าแพงแค่ไหน นานวันไป ผ่านไปก็ต้องขาด อย่าไปคิดว่าทุกสิ่งก็คือของเราคุณโยม อย่าไปคิดว่าตัวเองอะดีกว่าคนอื่น สุดท้ายแล้วสิ่งที่มีที่เป็นเนี่ย มันก็แค่ของที่ยืมโยม สุดท้ายความตายก็บังคับให้ต้องละทั้งหมดนะ ส่วนความจริงก็คือคุณธรรมความดีที่ติดตัวเนี่ย หากวันหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเรา ไม่มีคนเข้าใจ ไม่มีคนสนใจ ไม่มีแม้คนที่จะเหลียวมอง ขอให้คุณโยมจงบอกกับตัวเอง ว่าเรายังมีเงาอยู่เคียงข้างตัวเองเสมอ ยิ่งกลางแดดที่แผดเผาเงาก็ยิ่งชัดคุณโยม จงพึ่งพาตัวเอง อย่าคอยอาศัยน้ำใจหรือว่ารอคอยคนอื่น หากช่วงหนึ่งในชีวิตเนี่ยต้องทุกข์ผิดหวังเจ็บปวด จงเข้มแข็ง ยึดลมหายใจเป็นหลักให้แก่ชีวิตของตน เมื่อยังมีลมหายใจ เราก็ยังมีโอกาสในความหวังคุณโยม เราต้องการใครสักคนอยู่เคียงข้าง แต่ในความเป็นจริงเนี่ย อาจจะไม่มีใครสักคนพร้อมจะอยู่เคียงข้างเราก็เป็นได้ ดังนั้นเมื่อมีโอกาสดูแลกันก็จงดูแลกันให้ดีคุณโยม มีบทความหนึ่งน่าฟังมาก เขาบอกว่าอย่ากอดฉัน เพราะฉันไม่รู้สึก อย่าเอาสิ่งที่ฉันอยากได้มาให้ เพราะฉันไม่ได้ใช้แล้ว อย่าตอบคำถามที่ฉันเคยอยากรู้ เพราะฉันไม่ได้ยิน อย่าพูดคำว่าขอโทษ เมื่อฉันตื่นขึ้นมาให้อภัยคุณไม่ได้ โยม ยามมีเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย ต้องทำดีต่อกันให้มากนะ ยามจากจะได้ไม่เสียใจในภายหลัง คนหนึ่งโทรหา อีกคนตัดสาย คนหนึ่งขอคำอธิบาย อีกคนไม่สนใจ คนหนึ่งบอกว่าจะทน อีกคนบอกว่าแล้วแต่ โยม อะไรที่มันแย่ก็ให้ปล่อยมันไปเถอะนะ ปล่อยไปตอนนี้ ให้มันเหลือไว้เพียงความทรงจำ บางครั้งชีวิตเราก็เก็บทุกอย่างมาคิดนะ จนเหนื่อยแล้วก็หนักเกินไปแล้ว เราใส่ใจทุกคนไม่ได้คุณโยม และเอาความสุขไปฝากไว้กับเมื่อวานก็ไม่ได้เช่นกัน ปล่อยมันไปบ้างโยม